แสงเล็กๆ ที่ยังคงอยู่ เพื่อนที่รัก ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังเผชิญช่วงเวลาที่มืดมน ร่างกายไม่เป็นดังใจ และใจเองก็อ่อนล้า บางวันเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาอยู่บนอก จนแทบหายใจไม่ออก แต่เธอรู้ไหม แม้วันที่ฟ้าปิดหม่นที่สุด แสงอาทิตย์ก็ยังซ่อนอยู่หลังเมฆเสมอ เช่นเดียวกับหัวใจของเธอ ที่ยังมีแสงเล็กๆ รอจะส่องสว่าง การป่วยไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือบททดสอบที่ทำให้เราเรียนรู้ ว่าแท้จริงแล้ว ความเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการยืนอยู่คนเดียว แต่คือการยอมรับและเปิดใจให้คนรอบข้างได้อยู่เคียงข้าง เธอไม่ได้อยู่ลำพัง ทุกคำพูด ทุกการเยี่ยมเยียน ทุกการห่วงใย คือกำลังใจที่อยากให้เธอรู้ว่า ยังมีคนรักและเห็นคุณค่าในตัวเธอเสมอ บางทีชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราวิ่งเร็วที่สุด แต่แค่ให้เรายังอยู่ต่อในทุกวัน แม้จะก้าวเพียงเล็กน้อยก็ตาม เพื่อนเอ๋ย อย่ากังวลว่าจะต้องลุกขึ้นมาเป็นคนเดิมเหมือนเมื่อก่อน เพราะความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรายังมีหัวใจที่รักและถูกรักมากเพียงใด ขณะที่เธอหายใจอยู่ในวันนี้ เธอคือความหมายและคือคุณค่าของคนรอบข้างแล้ว ขอให้เธอเชื่อว่า แสงเล็กๆในใจนั้นจะค่อยๆส่องชัดขึ้น และแม้โลกอาจยังไม่สวยงามเท่าเดิม แต่หัวใจของเธอยังมีพลังที่จะสร้างวันใหม่ขึ้นมาได้เสมอ